น้ำมาส่งแล้วครับวางอยู่โต๊ะเลยเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกค้าผู้น่ารัก นี
Thank you ขอบคุณค่ะ
่ เอา ไปจ่ายทางเขาโอนมาพี่ป่ะ กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ
ใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็น
ทุกคน แต่ว่าก็รับภารกิจเสริมคือมา ส่งน้ำให้คุณภรรยานะทุกคนนะเนี่ย เพิ่ง ได้1 2 3 4วันนี้ได้4แก้ว5แก้วแล้ว ก็จะทำการส่ง นะผู้ใดพรีออเดอร์มาวันนี้คือส่งทั้งวันนะวันอาทิตย์ทุกคนวันหยุด ไม่ได้หยุดนะทุกคนนะก็ ช่วยๆกันนะทุกคนนะ ก็จะไปส่งตาม ออเดอร์ที่สั่ง ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์มาแล้ว ส่งน้ำ นี่ทุกคน สั่งแก้ว ไปกันครับ ชาดาดัมชาดาดาดัม ชาดาดัม ชาดา นี่ ถึงแล้วนั่งรอพอก่อนนะ น้ำมาส่งแล้วครับวางอยู่โต๊ะเลยเนาะ โอเคครับ อันตัวเป็นถุงนี่ระวังหน่อยเด้อ โอ้ยามันลมไปขออนุญาตวางข้างใต้เด้อ แรกก็เสร็จไปแล้วนะ ไปแล้วครับ
จะแม่นลม
มอคค่า
ของเอ้ย
บ่เบิ่งมีไข่มุกบ่
หลอดญี่ปุ่น โอ้มี
โอเคนี่ลูกค้าผู้น่ารัก
เพื่อนโกโก้
นี
Thank you ขอบคุณค่ะ
่ เอา ไปจ่ายทางเขาโอนมาพี่ป่ะ
จ่ายแล้วลงบินไว้ค่ะ ลูกบินไม่เครียดสิ้นเดือนก็ได้หรอ อะไรก็
ได้ได้
ไม่เครียดสิ้นเดือน ได้ ได้ตลอด
ขณะนี้ก็อยู่ร้านนะทุกคนนะ
โอ้ยเสียงที่เขากล่องแล้ว ถือเลข
ตอนนี้ก็ออเดอร์เข้ารัวๆนะช่วงเที่ยงทุกคน มา ครั้งเดียว10กว่าแก้ว ทำจัดส่งตอนนี้ก็เร่งทำไปส่งให้มันทันเวลานะทุกคนนะเดี๋ยวผมถ่ายตอนไปส่งนะทุกคนนะว่าจะเป็นยังไงทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการเสร็จแล้วนะคุณเนาะตามคำสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่าสั่ง มาทางเฟซนะทุกคนนะ13 แก้วนะ ใช้เวลาเพราะว่า มันต้องทำให้เข้มข้นเข้มข้นทุกแก้วนะทุกคนนะเราใส่ใจทุกแก้ว ในการขายของนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็จะทำการไปส่งแล้วทุกคนนะมาดูกันนะครับว่าตอนไปส่งจะเป็นยังไงนะครับผม ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยของค่อยหมดเลยเลย เดียวเลย
<laughs> คนเดียวเลยบ่
น้ำหนักสิบ่ขึ้นเป็นร้อยคุณบอก น้ำหนักสิบ่ขึ้นเป็นร้อยโลคุณบอก
นี่ วางไซนี่วางโต๊ะไม้นี่บ่ครับ แก้วนี้เนาะ
พันเลย
คึบ คึบ
ของพี่ติ๊กน่ะหนูทำให้หวานน้อยนะ
เรียกเลยค่ะ เพิ่นยังไม่จ่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
มี QR code
นี่
เบอร์อันนั้นบอก
เบอร์หนูเลยค่ะ พร้อมเพย์098
นี่ครับมาส่งร้านวัสดุ ก่อสร้าง เอ้ยเพิ่นสั่งน้ำตลอดทุกคน เพิ่นสั่งเลี้ยงคนงาน
138
พอดีมีเวลามาเดิน เบิ่งไอ้ราคาอุปกรณ์พร้อมเลย นี่แหละครับผม แต่ละวันครับวันหยุดก็ประมาณนี้แหละถ้าจะบ่ได้พัก สู้ๆครับ นี่แหละครับภารกิจแต่ละวันนะทุกคนนะ ก็ถ้าเป็นวันหยุด ก็จะได้มาส่งน้ำแล้วก็ซักผ้าบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ จังหวะแล้วก็ดูคนเล็กด้วยดูลูกด้วยนะครับผม ดีที่วันนี้ ป้าอยู่บ้านก็เลยฝากไว้ นะทุกคนนะก็เลยมีเวลาขึ้นมานะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับไปแล้วครับผม